เอาละครับ <coughs> เอาละครับกระดิ่งแล้วก็ชอบนอนเล่นนอนหนึ่งนะครับ ตื่นนานแล้ว ไม่ได้ทำครับ เต็มยังวะ ในเครื่องที่ถ่ายอยู่ แต่เปิดเครื่องนี้ นะครับ โนเนียววันหนึ่งอะ เช้าเนี่ยทำอะไรบ้าง ตั้งแต่ตี 5นี่ครับ สบายมาก ผมใครตีครับผมแม่อย่างเงี้ย เจอกันตอนลงล่างนะ Let's go ถ่ายใหม่ ไป ลงหยิบของกัน หยิบโทรศัพท์ มันได้18เองเราลองมาว่างกัน ลงกันเลย ไปกินข้าว ต้มอะไรอ่ะ
ถนนพุทธมณฑลสาย 4 ช่วงตำบลสามพรานจังหวัดนครปฐม
มาจะตารางเล่นกันเลย จากการไปนี่ฝั่งแล้ว
หญิงอายุ 30 ปีอยู่กลางถนนค่ะ
มาไทย
โดยคนขับรถแท็กซี่บอกว่าขับมาในทางตามปกติ โดยได้สัญญาณไฟเขียวนะคะแต่ว่าเจอคนวิ่งย้อนสอนฝ่าไฟแดงมาจากอีกฝั่งทำให้เบรกไม่พุ่งชนจนอีกฝ่ายเสียชีวิตฟังเสียง
สังคมมีไหม สังคมมี ไทย มี อังกฤษอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้วใช่ไหม
เข้ามายังไง
ในกระเป๋า
วิ่งมาใช่วิ่งตัดเลย
เอาคณิตไปด้วย คณิตเอาวิชาไปแล้ว
เจ้าหน้าที่สภ.โพแก้วได้สอบปากคำพยานแล้วนะคะและฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์ผู้ใช้รถใช้ถนนให้เคารพกฎจราจรอย่างเคร่งครัดและไม่ประมาทด้วยค่ะ
เอาบางวิชาออกไป
อีกอุบัติเหตุสลดเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นเก๋งคันหนึ่งเกิดเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าจนรถขาด3ท่อนไฟลุกท่วมคนขับเสียชีวิตจากการตรวจสอบพบว่าคนขับเป็นช่างอากาศยานสถาบันการบินพลเรือนหัวหินครับกู้ภัยและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเร่งช่วยกันดับไฟที่ลุกไหม้ซากรถเก๋งหลังเกิดอุบัติเหตุพุ่งชนเสาไฟฟ้าข้างถนน
เฮ้ย อันนี้ดนตรีไม่เกี่ยว เก่านิดนึง
ท่อนเลยครับแล้วก็มีเปลวไฟลุกไหม้ขึ้นโดยพบว่าห้องโดยสารชนติดกับเสาไฟฟ้าครึ่งกระเด็นออกมาอยู่ด้านนอกตัวรถเลยมีเปลวไฟเนี่ยลุกไหม้อย่างรุนแรง
ครับ มาคนเลยวะ ออก
ไฟได้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วง 5 โมงเย็นวานนี้ครับบริเวณถนนเพชรเกษมขาล่องใต้จังหวัดเพชรบุรีในที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิต1คนคือนายพินัทถนอมตนอายุ 27 ปีเป็นสถาบันการบินพลเรือนหัวหิน
นี่ มันไม่แน่นว่ะ
เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าเกิดจากนายพินัทได้จอดเป็นสี่แยกหน้าค่ายนเรศวร
เขาใช้ในการใช้แอป ไปตอน ที่อาบน้ำแต่ไม่ได้ถ่ายอาบน้ำให้นะครับ
เมื่อได้รับสัญญาณไฟเขียวจึงขับออกด้วยความเร็วครับ
ถ่ายตอนไปโรงเรียนเลย
แล้วเกิดเสียหลัก
แต่ไปโรงเรียนไม่ได้นะเอาไป
รถพุ่งชนเสาไฟฟ้าข้างทางขาดสามท่อน
อาบน้ำเสร็จ ตอนไปโรงเรียนถ่ายได้แล้วไปตัดคลิปกัน
มีไฟลุกขึ้นอย่างรวดเร็วทำ